ทำงานเชิงรุกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนัดหมายกลุ่มผู้ใช้แรงงานที่มีปัญหาเจ็ดองค์กรแรงงานพร้อมกันในวันเดียวกันครับ เจ็ดองค์กรแรงงานได้มารวมตัวกันที่ใต้ตึกกระทรวงแรงงานแยกเป็นประเด็นได้ดังนี้ครับปัญหากลุ่มแรกบริษัทไม่เห็นด้วยกับที่พนักงานจัดตั้งสหภาพแรงงานขึ้นจึงพยายามกลั่นแกล้งพนักงานต่างๆนานาก็คือ หนึ่ง บริษัทซัมมิตแหลมฉบังออโต้บอดี้ สอง บริษัทโตโยต้าโกเซรับเบอร์ประเทศไทยจำกัด สาม บริษัทพงพาราโคนันรับเบอร์จำกัด สี่ บริษัทยาชิโยด้าแห่งประเทศไทย ห้า บริษัทสยามยาชิโยจำกัดและ หก บริษัทยูชินจำกัดครับ
เราจะยอมให้เพื่อนเราถูกเลิกจ้างยอมไม่ยอม
อีกปัญหาก็คือการเปลี่ยนสภาพนายจ้างเดิมของสหภาพแรงงานวิงสแปมสัมพันธ์และปัญหาของพนักงานการบินไทยเรื่องการโอนย้ายพนักงานที่ไม่เป็นธรรมสภาพของการฟื้นฟูความเคลือบแคลงใจที่แกบังคับให้ลาออกจะได้รับสิทธิประโยชน์อะไรบ้าง งานนี้นะครับเล่นเอานายวรรณรัตน์ศรีสุขใสรองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานวิ่งรอกครับจุดแรกที่ห้องประชุมของคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์หกองค์กรแรงงานเข้ามาระบายปัญหาได้เต็มที่ครับ
เนี่ยทั้งหมดก็แปด แปดคนเหมือนกันค่ะ ในเรื่องของค่าจ้างค้างจ่ายตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า กุมภาเป็นเงินก็ แปดหมื่น บาท วันที่ สิบสอง นี่ค่ะจะเชิญนายจ้างมาบันทึกถ้อยถ้อยคำนะคะ
จะให้ลาออกอย่างเดียว เพราะว่าเขาจะไม่ให้ทำต่อ เพราะว่าไม่มีวุฒิมสามครับ ผมก็บอกว่า ถ้านั่นก็ขอทำต่อได้ไหมผมยังอีกเจ็ดเดือน ผมก็เต็มหกสิบแล้วเขาบอกว่าไม่ได้
นอกจากความรวดเร็วแล้วนะครับ ความถูกต้องความยุติธรรม นะครับสำคัญผมเชื่อว่าทุกท่านรู้ว่าการทำงานด้วยความรวดเร็วนั้นนั่นคือความยุติธรรมอย่างหนึ่งนะครับ
จุดที่สองชั้นห้าพนักงานการบินไทยร่วมร้อยคนระบายความคับข้องใจทั้งในแง่กฎหมายและพฤติกรรมของผู้บริหารที่เข้ามาฟื้นฟูองค์กรครับ
การที่จะไปดำเนินการเปลี่ยนแปลงสภาพการจ้างเราเนี่ยนะครับจะไปให้สมัครใหม่คนโน้นไม่เอาคนนี้ไม่เอาเงินเดือนไปเพิ่มไปลดด้วยตัวเองอะไรเองเนี่ยนะครับถามว่าบริษัทได้ดำเนินการ ตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานเราหรือยัง
ใช้เวลากว่าสองชั่วโมงก็ได้ผลสรุปครับนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้ออกมาพบปะบอกว่าจะเร่งให้เจ้าหน้าที่กระทรวงแรงงานประสานกับเจ้าของบริษัทเพื่อทำให้ถูกต้องตามกฎหมายแรงงานครับ
อย่างของท่าน เจ็ดเจ็ดกรณีใช่ไหมฮะที่ที่ที่มาขอให้ทางกระทรวงแรงงานโดยกรมสวัสดิการดูแล ผมได้ สั่งการแล้วก็ได้คุยกับทางท่านทิบดีกับท่านรองทิบดีแล้วว่า น่าจะต้องเร่งรัดแล้วก็รวดเร็วที่สุดแล้วก็รายงานผลกลับไปให้เร็วที่สุดนะครับ
ส่วนเพื่อนแรงงานที่ประสบปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองค่าใช้จ่ายก็มีโครงการมสามสิบสามเรารักกันออกมาช่วยเหลือทันท่วงทีครับ
ตอนนี้ในรัฐบาลเองเนี่ยในส่วนของท่านท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยท่านก็ได้อนุมัติโครงการมสามสามเรารักกันซึ่งเม็ดเงินก็จะเข้าอาทิตย์แรกวันที่ยี่สิบสองมีนานี้นะครับเดือนละ สี่พัน ก็คืออาทิตย์ละพันอาทิตย์ละพัน
สร้างความพึงพอใจแก่เพื่อนผู้ใช้แรงงานทั้งเจ็ดองค์กรที่รัฐมนตรีมารับทราบปัญหาด้วยตนเองภายในเดือนมีนาคมนี้จะต้องมีอะไรคืบหน้าครับ ฮีฮีฮาฮากัญชากับป๋าแหง็มประเด็นเด่นสุดสัปดาห์นี้เห็นอะไรไม่พ้นเรื่องกัญชาครับนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานแถลงข่าวการพัฒนากัญชาเพื่อเศรษฐกิจไทยประเดิมจับคู่ ยี่สิบเก้า ผู้ผลิตยาและผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกับวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกคาดสร้างรายได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทครับ ส่วนแพทย์หญิงอัมพรเบญจพลพิทักษ์อธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกจับมือสามหน่วยงานแถลงข่าวจัดงานครบเครื่องเรื่องกัญชาและเสน่ยาสมุนไพร สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ที่ศูนย์การค้าพาราไดซ์ปาร์คศรีนครินทร์กัญชาขึ้นห้างในเมืองหลวงเป็นครั้งแรกนะครับ ช่วงถามแรงตอบแรงถ้าใครใจร้อนอดใจไม่ไหวอยากพิสูจน์ความแซ่บของเมนูกัญชาเชิญชวนไปที่ซอยวิภาวดี ห้าสิบ เขตจตุจักรคุณไซมอนและไอดามเมดิคอลเชิญชวนมาลิ้มรสสูตรลับเมนูกัญชา ยี่สิบห้า รายการก็ผมไปพิสูจน์มาแล้วอารมณ์ดีทั้งวันเลยครับเจ้านายปูนปูน